สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจ วันนี้เรามีข้อมูลคำทำนายทางโหราศาสตร์ชุดใหม่มาดูกันครับ น่าสนใจทีเดียว ครับเป็นเรื่องดวงชะตาของเอ่อหกราศีนะครับ ที่เขาบอกว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างสำคัญเลยในช่วงน่าจะประมาณ หก เดือนข้างหน้านี้ แหล่งข้อมูลหลักที่เราใช้ก็คือบทความ Six Zodiac Signs Fortunes in Flux นะครับ ซึ่งให้ภาพที่อืมดูจะต่างจากที่เราเคยคุยกันไปพอสมควรเลย
ค่ะ
จำได้ไหมครับ ครั้งก่อนนู้นเราพูดถึง หก ราศีแรก เมษเมถุน สิงห์ ตุลธนูกุม ที่ข้อมูลบอกว่าโอ้โหได้รับอิทธิพลบวกเยอะมาก
ใช่ค่ะ กลุ่มนั้นค่อนข้างดี
แต่คราวนี้แหล่งข้อมูลเดิมนี่แหละครับ บอกว่าอีก หก ราศีที่เหลือเนี่ย สถานการณ์อาจจะพลิกไปอีกทางเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่อนข้างจะคนละม้วนเลย
ช่วงเวลาที่เราจะโฟกัสกันก็คือตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ยาวไปจนถึงประมาณเอ่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ค่ะ ประมาณนั้นเลย
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรายละเอียดกันเลยดีกว่าว่า หก ราศีที่เหลือ พฤษภ กรกฎ กัน พิจิก มังกรแล้วก็มีนเนี่ยนะครับ จะเจอกับอะไรบ้าง มีประเด็นไหนที่แบบต้องใส่ใจเป็นพิเศษ เชิญเลยครับ
ได้ค่ะ ก็อย่างที่เกริ่นไปเลยนะคะ ข้อมูลนี้ชี้ค่อนข้างชัดเจนว่าสถานการณ์ของ หก ราศีหลังนี้แตกต่างจากกลุ่มแรกแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ราศีพฤษภก่อนเลยนะคะ
ครับพฤษภก่อนเลย มีอะไรน่าสนใจบ้างครับสำหรับราศีนี้
ค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ข้อมูลระบุว่ามีดาวมฤตยูทับลัคนาอยู่ คือดาวมฤตยูเนี่ยตามหลักโหราศาสตร์ก็มักจะเกี่ยวกับเรื่องไม่คาดฝันนะคะ การเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ หรือบางทีก็เป็นโอกาสครั้งใหญ่ได้เหมือนกัน แต่ว่าในขณะเดียวกัน แหล่งข้อมูลก็โยงไปถึงเรื่องเอ่อกรรมเก่าด้วยนะคะ ที่อาจจะส่งผลกระทบเข้ามาในช่วงนี้
โอ้กรรมเก่าด้วย
ใช่ค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องท้าทายนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวโชคลาภเนี่ย ก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ดี คือเกี่ยวกับการเงิน ส่วนดาวเสาร์กับราหูนะคะ ก็อยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่ากัมมะ ซึ่งก็คือภพการกระทำแล้วในบริบทนี้เขาเน้นเลยว่าเป็นการกระทำที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรงเลยค่ะ
โห ฟังดูน่าสนใจมากครับ มีทั้งดาวใหญ่ให้โอกาส แต่ก็มีเรื่องกรรมเก่ามาเกี่ยวด้วย แล้วเอ่อการที่เสาราหูไปอยู่ภพกรรมะด้านการเงินนี้ มันหมายความว่าการตัดสินใจลงมือทำเรื่องเงินเงินทองทองช่วงนี้สำคัญมากเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ แบบเหมือนดาบสองคมทำแล้วอาจจะเสียเยอะ แต่ก็อาจจะได้คืนเยอะเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลเน้นประเด็นนี้มากๆเลยค่ะว่า การกระทำทางการเงินช่วงนี้จะส่งผลชัดเจนมาก อาจจะต้องใช้เงินลงทุนก้อนใหญ่ หรือมีรายจ่ายสูงกว่าปกติ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนกลับมามากเช่นกัน ปัจจัยสำคัญเลยคือการกระทำนั้นต้องถูกดวง
ถูกดวง
ค่ะ ซึ่งในที่นี้อาจจะหมายถึง การตัดสินใจ การลงมือทำที่มันสอดคล้องกับจังหวะชีวิต แล้วก็พื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยนะคะ รวมถึงสถานการณ์ตอนนั้นๆด้วย ไม่ใช่แค่เสี่ยงโชคอย่างเดียวนะคะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจแล้ว คือต้องอาศัยจังหวะแล้วก็ความเข้าใจในพื้นดวงตัวเองด้วย แล้วราศีกรกฎล่ะครับ แตกต่างจากพฤษภเยอะไหมครับ
ค่อนข้างแตกต่างเลยค่ะสำหรับราศีกรกฎนะคะ ตามข้อมูลที่ได้มา ดาวพฤหัสตกอยู่ในตำแหน่งวินาศค่ะ
วินาศ
ค่ะ ซึ่งภพวินาศเนี่ยมักจะเกี่ยวกับเรื่องปกปิด ซ่อนเร้น การสูญเสีย หรืออะไรที่อยู่เบื้องหลังจับต้องยากหน่อยนะคะ ส่วนดาวเสาร์กับราหู ซึ่งเป็นดาวที่เอ่อมักจะนำความท้าทายมาให้ ก็ตกอยู่ในตำแหน่งอริค่ะ คือภพเกี่ยวกับอุปสรรค ปัญหาศัตรูคู่แข่งอะไรทำนองนั้น
โอ้ทั้งวินาศทั้งอริเลย
เท่าที่หวัง การเงินก็มีแนวโน้มจะรั่วไหลได้ง่าย อาจจะรู้สึกเหมือนเป็นช่วงที่ต้องเจอความยากลำบาก หรือรู้สึกเอ่อตกต่ำอยู่บ้างนะคะ ที่สำคัญเลยแหล่งข้อมูลเตือนให้ระวังเรื่องสติเป็นพิเศษ
สติ
ใช่ค่ะ อาจจะมีอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียสะสมได้ง่าย อาจจะเพราะงานหนักพักผ่อนน้อย ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะที่เชื่อมโยงไปถึงคำเตือนสำคัญอีกข้อ คือให้ระวังอุบัติเหตุมากๆ โดยเฉพาะเวลาขับรถค่ะ
โอ้โห ฟังดูเป็นช่วงที่ต้องใช้พลังเยอะเลยนะครับเนี่ย ในการประคองตัวเองทั้งเรื่องงานเงิน แถมมีเรื่องสุขภาพความปลอดภัยอีก โดยเฉพาะเรื่องเหนื่อยล้าแล้วไปขับรถนี่ น่าจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษจริงๆครับ
ค่ะ ต้องระวังมากๆ ขยับมาที่ราศีกันกันบ้างครับ ราศีนี้เป็นยังไงครับ ราศีกันจะต่างออกไปอีกแบบค่ะ ตามข้อมูลนะคะ ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งกัมมะ หรือภพการกระทำเหมือนพฤษภเลย แต่ผลอาจจะต่างกันนิดหน่อย คือแหล่งข้อมูลให้คำแนะนำที่น่าสนใจสำหรับชาวกันค่ะ ว่าช่วงนี้เนี่ยควรจะเน้นไปที่การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม การพัฒนาทักษะหรือการเตรียมความพร้อมต่างๆ ให้มากที่สุด
อ๋อ เน้นเรียนรู้
ใช่ค่ะ เพื่อเป็นรากฐานความก้าวหน้าในอนาคต แต่ว่าความสำเร็จที่แบบโดดเด่นมากๆ หรือการเป็นที่ยอมรับแบบก้าวกระโดดเลยเนี่ย อาจจะยังไม่ชัดเจนนักในช่วง หก เดือนนี้ เปรียบเหมือนเป็นช่วงซุ่มอะค่ะ เตรียมตัวสะสมความรู้ รอจังหวะดีๆ ที่จะกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งหลังจากช่วงนี้ผ่านไปแล้ว
เข้าใจภาพเลยครับ เหมือนช่วงลงทุนในตัวเอง ลงทุนความรู้เพื่อรอเก็บเกี่ยวผล ไม่ใช่ช่วงออกตัวแรงตอนนี้
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วราศีพิจิกล่ะครับ มีมุมไหนน่าสนใจบ้างครับ
พิจิกมีประเด็นน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวค่ะ ตามข้อมูลนะคะ ดาวเสาร์กับราหูอยู่ในภพพันธุ
พันธุ
ค่ะ ซึ่งภพนี้มักจะเกี่ยวกับครอบครัวบ้านที่อยู่อาศัย หรือบางทีก็หมายถึงคุณแม่นะคะ ส่วนดาวพฤหัสบดีตกตำแหน่งมรณะค่ะ
มรณะเลยเหรอครับ
ค่ะ แต่ภพมรณะไม่ได้แปลว่าเสียชีวิตเสมอไปนะคะ อาจจะหมายถึงการสิ้นสุด การเปลี่ยนแปลง การเดินทางไกล หรือมรดกก็ได้ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
พอรวมอิทธิพลเหล่านี้ แหล่งข้อมูลชี้ว่า ชาวราศีพิจิกอาจจะมีความคิดหรือกำลังวางแผนเรื่องบ้าน อยากปรับปรุง ซ่อมแซม ขยับขยายอะไรแบบนี้ แต่ว่าโครงการใหญ่ ๆ ที่ต้องใช้เงินเยอะ ๆ อาจจะยังไม่สำเร็จง่ายๆในช่วงนี้นะคะ เพราะอิทธิพลดาวพฤหัสในตำแหน่งมรณะ อาจส่งผลให้การสนับสนุนที่เคยได้รับ โดยเฉพาะจากผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจเนี่ยเริ่มลดน้อยลงไป
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ คือช่วงแรกอาจจะดูดีมีคนช่วย พอทำไปสักพักการสนับสนุนอาจจะไม่ต่อเนื่อง ทำให้เกิดปัญหาเรื่องเงินทุนหมุนเวียน โครงการอาจจะสะดุดหรือล่าช้าได้ค่ะ และที่น่าสังเกตคือ มีคำเตือนคล้ายๆ กรกฎอีกแล้วค่ะ เรื่องดูแลสติ อย่าหักโหมงานหนักจนร่างกายล้า ซึ่งอาจนำไปสู่อาการเผลอหลับตอนขับรถได้ค่ะ
ประเด็นเรื่องผู้ใหญ่สนับสนุนที่อาจเปลี่ยนไปนี่น่าสนใจนะครับ แสดงว่าปัจจัยภายนอกมีผลชัดเจนเลย แล้วก็แปลกใจที่คำเตือนเรื่องความเหนื่อยล้ากับการขับรถกลับมาอีกครั้ง แสดงว่าแหล่งข้อมูลค่อนข้างให้น้ำหนักเรื่องนี้จริง
ใช่ค่ะ เตือนซ้ำเลย
ๆ ต่อไปที่ราศีมังกรครับ ชาวมังกรเป็นไงบ้างครับ
สำหรับมังกรนะคะ แหล่งข้อมูลชี้ไปที่เรื่องเงินค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ โดยระบุว่าดาวราหูและดาวเสาร์เข้ามาอยู่ในเรือนการเงินโดยตรงเลยค่ะ
เข้าเรือนการเงินตรงๆเลย
ค่ะ การที่ดาวคู่นี้เข้ามาทับเรื่องเงินโดยตรงเนี่ย ตามข้อมูลตีความว่า มีแนวโน้มที่จะต้องใช้จ่ายเงินออกไปค่อนข้างมาก หรืออาจมีเหตุให้เสียเงินก้อนใหญ่ การบริหารเงินช่วงนี้ก็เลยต้องรอบคอบเป็นพิเศษ อาจจะรู้สึกว่าเงินฝืด หรือติดขัดทางการเงินได้ง่ายกว่าปกติค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีอีกปัจจัยที่แหล่งข้อมูลพูดถึง คือผู้ใหญ่หรือคนที่เคยสนับสนุนช่วยเหลือ ก็อาจจะกำลังมีปัญหา หรือมีภาระส่วนตัวของท่านเองในช่วงนี้เหมือนกัน
เอ่อผู้ใหญ่ก็อาจจะมีปัญหาด้วย
ใช่ค่ะ ทำให้การช่วยเหลือที่เคยได้รับอาจจะไม่เต็มที่เหมือนเดิม หรือลดน้อยลงไปได้ค่ะ
ดูเหมือนว่าชาวมังกรช่วงนี้ นอกจากต้องระวังการใช้จ่ายตัวเองแล้ว ยังเจอเรื่องปัจจัยภายนอก อย่างผู้สนับสนุนที่อาจจะเปลี่ยนด้วย ส่งผลต่อเรื่องเงินโดยตรงเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ มีผลกระทบซ้อนเข้ามา
และสุดท้ายครับ ราศีมีน มีอะไรที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษไหมครับ
ราศีมีนมีลักษณะคล้ายๆกรกฎค่ะ คือตามข้อมูลนะคะ ดาวราหูและเสาร์ตกตำแหน่งวินาศเหมือนกันเลย
อ๋อวินาศเหมือนกัน
ค่ะ อิทธิพลนี้แหล่งข้อมูลตีความว่าจะทำให้ความโดดเด่น ความสำเร็จ หรือภาพลักษณ์ที่เคยดูดี อาจจะลดน้อยถอยลงไปบ้างในช่วงนี้ค่ะ ดังนั้นจึงเป็นช่วงที่ควรจะต้องรัดเข็มขัดเรื่องการใช้จ่ายให้มากขึ้น จากที่เคยใช้จ่ายคล่องมือ อาจจะต้องคิดหน้าคิดหลังมากขึ้นนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการใช้ชีวิตที่ดูหรูหราหรือฟุ่มเฟือยเกินจำเป็น เพื่อป้องกันปัญหาการเงินที่อาจจะตามมาได้
ต้องประหยัดหน่อย
ค่ะ แต่ในข้อมูลก็ยังพอมีมุมบวกอยู่นะคะ คือถึงแม้โดยรวมอาจจะต้องประหยัด ไม่โดดเด่นเหมือนเคย แต่ก็ยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตา และคอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เบื้องหลังเสมอค่ะ ไม่ได้โดดเดี่ยวซะทีเดียว
ก็นับว่ายังพอมีแสงสว่างอยู่นะครับ ถึงจะต้องประหยัดแต่ก็ยังมีคนคอยช่วย ไม่เหมือนบางราศีที่ผู้สนับสนุนอาจจะมีปัญหาไปพร้อมกัน
ใช่ค่ะ ยังพอมีตัวช่วยอยู่บ้าง
เอาละครับฟังมาครบทั้ง หก ราศีแล้ว พอจะเห็นภาพรวมที่แตกต่างกันไป ทีนี้ถ้าจะให้สรุปภาพใหญ่ หรือคำแนะนำหลักๆสำหรับทั้ง หก ราศีนี้ พฤษภกรกฎกันย์พิจิก มังกรมีนในช่วงเวลาตั้งแต่ปลายสิงหาคม หกแปด ถึงกลางกุมภาพันธ์ หกเก้า เนี่ย จะข้อมูลที่เรามีจะเป็นไปในทิศทางไหนครับ
ค่ะ จากการประมวลข้อมูลทั้งหมดนะคะ ดูเหมือนว่าแกนหลักหรือคำแนะนำสำคัญสำหรับทั้ง หก ราศีนี้ ในช่วงเวลาประมาณ หก เดือนที่ว่านี้ จะเน้นไปที่ความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้สติ ใช้ความรอบคอบในการดำเนินชีวิตมากกว่าปกตินะคะ
เน้นความระมัดระวัง
ใช่ค่ะ จะเห็นว่ามีการเน้นย้ำในหลายราศีเลยเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ การบริหารเงินให้ดี การชะลอโครงการใหญ่ ๆ ที่ต้องใช้เงินลงทุนสูงออกไปก่อน ดูเหมือนว่าแหล่งข้อมูลจะชี้ว่านี่เป็นช่วงเวลาสำหรับการเตรียมความพร้อมมากกว่า การศึกษาหาข้อมูลเพิ่ม หรือการประคับประคองสถานการณ์ปัจจุบันให้ผ่านไปได้ด้วยดี มากกว่าที่จะรีบขยับขยายหรือเริ่มอะไรใหม่ ๆ ที่เสี่ยงสูงค่ะ
อืม เน้น ประคองตัวเตรียมพร้อม
ค่ะ แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ ที่ปรากฏซ้ำในข้อมูลของสองราศีคือกรกฎกับพิจิก นั่นก็คือคำเตือนเรื่องความเหนื่อยล้าทั้งกายทั้งใจ แล้วก็ความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องระวังอุบัติเหตุจากการขับขี่
ครับ ย้ำเรื่องขับรถถึงสองราศี
ใช่ค่ะ ซึ่งอาจจะสะท้อนถึงระดับความเครียดหรือภาระที่เพิ่มขึ้นในช่วงนี้ตามที่ข้อมูลบอกไว้นะคะ ซึ่งภาพรวมทั้งหมดนี้ก็สอดคล้องและยืนยันสิ่งที่แหล่งข้อมูลเกริ่นไว้แต่แรกเลยนะคะว่า สถานการณ์ของ หก ราศีกลุ่มหลังนี้ จะมีลักษณะที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับอีก หก ราศีแรก ที่ได้รับอิทธิพลเชิงบวกมากกว่าในช่วงเวลาเดียวกันนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับการวิเคราะห์และให้รายละเอียดที่ชัดเจนมากๆเลยครับทำให้เห็นภาพรวมแล้วก็จุดที่แต่ละราศีต้องเน้นได้ดีขึ้นเยอะเลย โดยสรุปแล้วนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในราศีพฤษภกรกฎ กันย์ พิจิก มังกรและมีน ช่วงเวลาประมาณครึ่งปีจากนี้ไปจนถึงราวๆกลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห หกสิบเก้า ดูเหมือนว่าจะเป็นช่วงที่แหล่งข้อมูลแนะนำให้เพิ่มความระมัดระวังนะครับ ทั้งการตัดสินใจการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะเรื่องการเงิน การลงทุน แล้วก็เรื่องสำคัญคือการดูแลสุขภาพกายใจ รวมถึงความปลอดภัยในการเดินทางด้วยนะครับ
ค่ะใช่เลยค่ะแล้วก็จากข้อมูลที่เราคุยกันไปนะคะโดยเฉพาะประเด็นเรื่องกรรมเก่าที่พูดถึงในราศีพฤษภหรือการเปลี่ยนแปลงเรื่องการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่กระทบราศีพิจิกกับมังกรมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดต่อนะคะว่าในช่วงเวลาที่ดวงชะตาอาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยเต็มที่หรือมีคำแนะนำให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษตามหลักโหราศาสตร์แบบนี้ปัจจัยจากอดีตไม่ว่าจะเป็นผลจากการกระทำเก่าๆของเราเองหรือการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเนี่ย มันมีบทบาทในการกำหนดวิธีที่เราจะรับมือกับสถานการณ์ หรือส่งผลต่อการตัดสินใจของเราในช่วงเวลาแบบนี้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็อย่างไรบ้างคะ
เป็นคำถามที่ลึกซึ้ง ชวนให้กลับไปทบทวนตัวเองจริง ๆ ครับ น่าเก็บไปคิดต่ออย่างยิ่งเลย สำหรับวันนี้การพูดคุยเจาะลึกของเราก็คงต้องหมดเวลาลงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ